มาอีกแล้วนะครับ WANAKORN นะ หลังจากวันก่อนที่เอาหมวก3ใบไปก็ไปปล่อยนะครับ แต่ก็ HJC นะตอนนี้ก็ยังไม่ไปนะ <laughs> อย่างที่บอกนะ HJC คนจะรู้จักน้อยหน่อย อ้าว แล้ววันนี้มาทำอะไร แท้แดนคือใบนี้นะครับ มันคือ Shoei Neotec 3 นะครับ จริงๆ WANAKORN ไปขี่ ไม่ได้ออกทริปนะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกทริปไกลแล้วครับ เพราะว่ามีโปรเจกต์ใหญ่กว่านั้นนะ ก็แต่หมวกเนี่ยมันมาในช่วงนี้พอดีก็เลยเอาไปขี่อยู่รอบๆมหาลัยนะครับ ไม่ไกลนะ แต่ก็ได้ดูความเร็วความอะไรอย่างนี้แล้ว ก็เลยพอที่จะมีอะไรมาเล่าให้ฟังได้บ้างนะครับ
ตึ้งไปไหนฮะ
ลองหมวกนะ
หมวกนี่ยังไงมาเนี่ย
บินมานะครับ ก็ แน่นๆตามสไตล์
<laughs> โอเค ขึ้นแล้วนะ
ถ่ายตอนครับ
อ่า
นี่วิดีโอหรืออะไร
วิดีโอ ทำไม บอกโพยเสร็จเลย <laughs> สคริปต์มา ถ่ายตอนนี้หมวกเลยนะ โอเค จ้ะ เป็นไงบ้างฮะหมวกใหม่
ดีนะ คุ้นเคยอ่ะมันเคยใส่ แค่เป็น Neotec 3
ตึ้งเป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีนะ เป็นเร่งเหมือนเดิมแหละ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีกว่า Neotec 2ยังไงนะ
เออ
หรือว่ามันลึกกว่ามั้งอะไรประมาณนั้นมั้งแต่ก็เงียบดี เดี๋ยวรีวิวในบ้านเนาะ
จ้ะ
ก็ Shoei Neotec 3 นะครับ ทรงเฟี้ยวฟ้ามากเลยนะ ดูดิเทียบกับ HJC นะ ถ้าพูดถึงเทียบกับ Schuberth C4 ผมวันนี้ผมไม่ได้เอามานะ ผมจะมาพูดแค่ เจ้า Neotec 3 นะครับ เทียบกับ Neotec 2 นะ ที่ผมเคยใส่ แต่อันนี้เป็นของสายซ้อน กับอันเนี้ยเป็น HJC นะครับ Rpha 91 ซึ่งผมก็เพิ่งรีวิวไปเป็นหมวกที่ดีนะ ก็ เลยอยากจะมาเล่าอะไรบางอย่าง เป็นเกร็ดแล้วกันนะ วันนี้ก็ไม่ได้ลงลึกนะครับในเทคโนโลยีเหมือนก่อนๆนะ ถ้า อยากดูเนี่ยเรื่อง Neotec 2 เนี่ย ซึ่งวัสดุอะไรเงี้ย ผมเคยทำรีวิวไว้นานละนะครับ อ้าว Neotec 3 นะ มันเป็น ถ้าจะพูดก็คือมันเป็นวิวัฒนาการมาจาก Neotec 2 เขาว่ากัน 5 ปีแล้วนะครับ กว่าจะ มาถึงตัวใบนี้ได้ แต่ BALL WANAKORN พูดแฟรงค์เลยนะครับ หลังจากที่เอาไปใส่เนี่ย ผมจับความรู้สึกความต่างกันได้ ไม่มากนัก นะครับ คือพูดจริงๆก็ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ แต่มันมีสิ่งที่ต่างของมันอยู่นะ อ้าว เวลารีวิวชุดหมวกชุดการ์ดชุดเกียร์นะครับ หนึ่งคือความปลอดภัยสวมใส่สบายเหมาะสมเพื่ออากาศราคาไม่แพง ราคาก่อนเลยนะครับ ถ้าถึงเมืองไทยก็คง 275 ซึ่งราคามันจะแพงกว่า Neotec 2 ในทั่วโลกเนี่ยแพงอยู่ประมาณ 5% ก็ไม่มากนะครับ กับสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นไปนะ ราคาก็คือประมาณนี้ ส่วนเจ้า HJC ตัวเนี้ยตัวที่ไม่ใช่คาร์บอนเนี่ย ก็จะอยู่ 20,000 ไม่ถึง 25,000 นะครับ 23,000 ประมาณนั้นก็จะถูกกว่านะ เดี๋ยวผมจะมาพูด ฟีเจอร์ฟังก์ชันกับความปลอดภัยมันปนๆกันไปเนี่ยนะครับ 3 ใบ อ่ะ 1 คือความปลอดภัยก็ ECE 2206 ซึ่ง Neotec 2 ก็ผ่านนะครับ แต่ก่อนมันก็เอาไป test กับพวก Sharp พวกอะไรแล้ว ก็ เอานะ ผมว่า พวก Shoei Arai หรืออะไรพวกนี้เขาจะมี lab test เป็นของตัวเอง ซึ่ง ยากกว่าของ นะ ที่เขาทำเป็นองค์กรกลางนะครับ ก็และเขาบอกว่า Neotec 3 นะครับ ปลอดภัยกว่า Neotec 2 แน่นอนนะ แต่ว่าผมไม่เห็นเป็นตัวเลขหรือจะหาอ่านข้อมูลที่ไหนนะอ่ะเพื่อความปลอดภัยก็ดูเปลือกหมวกนะครับ AIM 6 ชั้นก็คือ Advanced Integrated Matrix นะครับ เป็นเปลือกก็คือซ้อนไปซ้อนมาซ้อนไปก็ หลาย ๆ ชั้นแล้วกันว่าตรงไหนที่เราจะ reinforce ให้มันแข็งแรงเนี่ย ก็จะซ้อนชั้นเสริมความแข็งเข้าไปเรื่องความปลอดภัยนะครับ Neotec 2 Neotec 3 R-Line เนี่ย เชื่อผมไหมมันเป็นหมวกที่ปลอดภัยรวมถึง HJC เนี่ย หลักการมันก็เหมือนกันนะครับ แค่เขาเรียกชื่อไม่เหมือนกัน มันก็เป็นการซ้อนเปลือกหมวกหลาย ๆ ชั้นเข้าไปเหมือนกันนะครับ ตัว Alpha เนี่ยก็จะใช้เปลือกหมวกลักษณะเนี้ย โฟมข้างในเป็น EPS ก็ Multi Density ก็ จุดที่กระแทกบางทีเขาจะไม่ได้ให้แข็งเท่ากันทั้งหมดนะครับ เพราะว่าแรงที่จะส่งผ่านมาที่มาจากภายนอกเนี่ยเจาะผ่านเปลือกหมวกเนี่ยถ้ามาเจออะไรแข็งๆก็เหมือนเอาไม้ฟาดเขาก็จะไปแบบชะลอความแรงไว้ให้ มีความหนาแน่นของโฟมข้างในต่างกันนะครับ มันเป็นเรื่องของการล้มเบากับล้มแรงด้วยนะ อันนี้ก็เทคนิคลึกๆก็มีนะครับ ความปลอดภัยเนี่ยผมพูดแค่นี้ว่าให้เชื่อว่าเลยนะครับ Neotec 3 กับ Neotec 2 เนี่ยปลอดภัย ซึ่ง Neotec 3 เนี่ยทางบริษัทเขาเคลมว่าปลอดภัยกว่านะครับ ส่วน HJC เนี่ยก็ผ่านเหมือนกัน 2206 ทุกคนมีความปลอดภัยสวมใส่ เรื่องนี้ผมคุยนาน เพราะว่า Neotec เนี่ยเชื่อไหมสมัยก่อนผมใส่เนี่ย ผมใส่ XL นะครับ ถ้าใส่ L เนี่ยผมรู้สึกว่ามันบีบๆนะ ดูรูปทรงมันนะ มันจะออกค่อนข้างตั้งนะครับ แต่เดิมจะตั้งกว่านี้แล้วนี่ก็จะอ้วนขึ้นนะครับ HJC ก็จะดูอ้วนกว่าเห็นไหม ก็คือออกแนวข้างชูเบิร์กนี่อ้วนเลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ทรงที่มันเป็นแบบเนี้ยทำไมผมถึงพูดเรื่องไซส์ เพราะว่าผมใส่ L ได้เฉยเลยครับใบนี้นะ ขอใส่ให้ดูแบบเร็วๆ สักเล็กน้อยก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าพูดเรื่องสวมใส่นะ เฉยเลยนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ทำ personal fitting ใดๆนะครับ เอาไปใส่แช่ดูแล้วเนี่ย 1 ชั่วโมงนะครับ ฟึบ ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามนกรใส่ไซส์ L ได้เลยนะครับ ข้างกล่องเนี่ย เขียนไว้เลยนะครับขี้เกียจหมุนนะ 59 เซนแต่หัวมนกร 60 และกลมนะ ดูดิ ระยะอะไรอะนะครับ ใส่โคตรสบายเลย คือถ้ามันจะชนะ HJC อะนะครับ ผมว่าก็เรื่องนี้ผมใส่มันสบายมากแบบที่ไม่ต้องทำ fitting ใดๆ HJC เนี่ยผมต้องไปใส่ XL นะครับ แล้วก็ไปเสริมโฟมทำ fitting เองข้างในเพื่อที่จะให้หมวกมันไม่ตกมานะครับ เนี่ย สายรัดคางก็จะรัดคอนะครับ พวกหมวกยกคางนะระวังนะ พอซื้อมาเนี่ยคางเราเยอะๆเนี่ยสายรัดคางจะรัดคอนะ สวมใส่สบายมากนะครับ ไม่น่าเชื่อ <laughs> ว่าจะใส่ L ได้ การที่ทำให้เราใส่ L ได้เนี่ย มันก็คือ มันทำให้เปลือกหมวกมันมี4ชั้น4แบบนะ4เปลือกนะครับ มันทำให้หมวกเล็กลงและเบาขึ้น พูดตรงๆก็คือผมเอาชั่งน้ำหนักแล้วครับ ไอเนี้ยเบากว่า HJC 300 กรัม เนี่ย2กิโลเนี่ย 1,700 นะครับ ก็ถ้าใครซีเรียสเรื่องน้ำหนักนะครับ Neotec จะเบากว่าตอนถือนะ แต่พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ทั้งคู่ balance ได้ดีนะครับ แต่พอจังหวะยกคางนะ เนี่ยหนักหน้ามากกว่า แต่หมวกทั้งใบนี่หนักกว่า ดูลักษณะการยกมันไม่เหมือนกันเห็นไหม HJC ยกแล้วหน้ามันอยู่ มันไปข้างหน้านะครับ แต่อันเนี้ยยกถ้าล็อกนะ ตั้งเลย นะครับ ซึ่ง กินลมนะ หนักหน้าหรือว่าอะไรเขาว่าไปนะครับ HJC เนี่ยยกสุดแล้วเนี่ยมีล็อกด้วยนะครับ ตรงนี้นะ J นะ มันจะไม่ตั้งมาก ก็ถ้าใครชอบยกคางขี่ บ่อยๆเนี่ย อันนี้ก็จะ ดูหล่อกว่าแล้วกัน อันนี้หัวตั้งๆผมก็ไม่ค่อยชอบ แต่ balance ของหมวกเนี่ย ยังไม่ได้หนักแบบโอ้หนักหน้ามากนักนะครับ เป็นหมวกที่ใส่แล้ว เนี่ยยิ่งถ้าใส่ปิดนะเบาเบาหยองเลยนะครับ ไม่รู้สึกถึงน้ำหนักของมันนะ ถึงมันจะ1,700ก็ตามนะ ก็ส่วนที่ปรับปรุงนะครับของตัวนี้ก็คือ Neotec 2 นะ เนี่ยยกแล้วก็หน้าตั้งเหมือนกันมีอีกหนึ่งแก๊กเหมือนกันนะครับ ก็คือภายในนะ นี่เราคุยเรื่องสวมใส่นะ ภายในนั้นเนี่ยมันออกแบบมาโฟมเนี่ยมันยาวลึกไปถึงข้างหลังนะ ตัวเนี้ยไอ้ขนกำมะหยี่เนี่ยมันก็ทำให้สวมหมวกเข้าไปได้ง่าย ส่วนแถบกลางเนี่ยมันก็ทำให้รัดหน้าเรา ส่วนไอ้รูข้างบนฟองน้ำเนี่ยของ Neotec 2 กับ T เนี่ยก็จะคล้ายๆกันเนี่ยนะครับว่ามันจะซึมซับเหงื่อเข้าไป ถ้าใครเคยใส่Shoei นะครับ จะรู้ว่ามันเป็นภายในที่ใส่สบาย ที่สุดในโลกยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันจะดูดเหงื่อของเราเข้าไปอยู่ในชั้นข้างใน แล้วก็ไปอมแล้วให้มันเหม็นๆอยู่ข้างในแต่ แห้งและใส่สบายนะ รุ่นนี้ออกแบบภายในมาให้รูเข้า นี่ L นะครับ เนี่ยชั้นตรงแถบๆเนี้ยนะครับ ตรงขอบคอเนี่ยนะ รวมถึงรูเข้าเนี่ย เนี่ยเล็กกว่า GTR 3 อีกนะ คือรูเข้ามันเล็ก มันจะทำให้กระชับนะครับ แต่ไม่บีบนะ นวมแก้มที่มันยาวไปถึงคอเนี่ย ถึงหัวเนี่ย มันทำให้มันกระชับทั้งหัว และเงียบ เรื่องนี้ผมยืนยันได้เลยนะครับ แต่อย่างว่านะ เรื่องการลองหมวกบนรถเนี่ย ขึ้นอยู่กับความสูงเราสัดส่วนเรานะครับ รถ เป็นสำคัญนะครับ คือเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนรถ รถคันคนละคันใช้หมวกใบเดียวกันก็คนละเสียง ใบเนี้ย ผมขี่ T-Max เนี่ย เงียบกว่า Neotec 2 ที่ผมขี่บน Africa Twin แล้วมันเทียบกันได้ไหมครับ อ่ะ ใบเนี้ยมีเสียงลมดังข้างบนนะครับ แต่ก้มหน้าแล้วเงียบ รูเนี้ย รูลมข้างบนเนี้ย นะ ก็พูดเรื่องภายในแล้วนะครับ พูดเรื่องนวมคอไปแล้วนะ ว่ามันทำให้เงียบ คือเจตนาการพัฒนา Neotec 3 เนี่ยเขาอยากให้เงียบและใส่สบายกว่า Neotec 2 ด้วยนะครับ แต่ไอการพัฒนาให้เงียบเนี่ยมันทำให้รูคอเนี่ยเล็กลง ซึ่งบ้านเราเนี่ยอาจจะร้อน เพราะฉะนั้นจะมาคุยเรื่องรูลมนะครับ เขาบอกว่า3แก๊กแล้วนะ แต่ก่อนมี2แก๊ก เปิดไปแล้วครับ แก๊กเดียวหรือ3แก๊กบ้านเราเปิดก็คือเปิดปิดก็คือปิดแต่ว่าเนี่ยเขาหลีได้นะครับ ถ้ามันหนาวนะ ส่วนข้างบนเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ค่อยรู้สึกถึงลมเท่าไหร่ ก็ตอนใส่ Neotec อ่ะ ก็จะ ไม่ร้อนนะ แต่ว่าไม่ได้เย็นลมวู่เหมือนเจ้านี่นะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันมีรูคิ้วเหมือนอะไรอ่ะที่รูตรงเนี้ย รูเนี้ยเปิดปุ๊บดังปั๊บ แต่ดังปุ๊บเย็นปุ๊บเหมือนกันนะครับ ก็ ผมบอกเลยว่า HJC ถ้าเปิดรูนี้นะเย็นกว่า ไอเนี้ยผมลองใส่ปิดแล้วขี่ช้าเนี่ย มีไอขึ้นตรงนี้ได้ด้วยนะ ก็อาจจะร้อนกว่าได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมพูดก็คือเรื่องนวมของ HJC เนี่ย ถามว่ามันแย่กว่า Neotec เลยเหรอพี่บอกว่า คือมันไม่ได้แย่กว่านะครับ ผมเปรียบเทียบนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะพูดไง มันแน่นครับนวม HJC เนี่ย ซวบเข้าไปเนี่ย นวมมันแน่นนะ แล้วก็ยุบยากนะครับ นี่ผ่านไป1ทริปแล้วเนี่ยมันยังไม่ค่อยอยากจะยุบเลย ใครชอบหมวกที่มันเป็นสไตล์ฟิตฟิตนะครับ แน่นๆนะ แล้วก็สู้ลมดีนะ ไม่ร้อนเนี่ย ผมขี่ลงใต้เลยนะครับใบเนี้ย ชอบ คือยกอะหนักนะครับ แต่ใส่ไม่หนักนะครับ ก็ เรื่องลมนะ ก็ถึงเขาพยายามพัฒนาแล้วแต่ข้างบนผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> เหมาะสมภูมิอากาศ ราคาไปแล้วนะครับเหมาะสมภูมิอากาศก็ ถ้าเทียบกับ Neotec 2 ซึ่งผมเคยขี่ฝนเนี่ย มันก็ขี่ดีนะ มันก็ไม่ได้ว่ามีอะไรน้ำรั่วน้ำซึมตรงนี้เขาก็เลยเปลี่ยนนะครับ เนี่ย จุดยกชิวนี่ยกไม่ขึ้นใช่ไหมครับ มันต้องกดแล้วก็ดัน ซึ่งถ้าเราใส่ถุงมือเนี่ย ตรงนี้จะยากนะครับ เดิมเนี่ยมันดันข้างส่วนใหญ่เนี่ยหมวกก็จะดันข้างกันทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยเดิมก็ดันข้างนะ ผมขออนุญาตทำแบบนี้เลยนะวันนี้ เนี่ยดันข้าง แต่ไอการดันข้างเนี่ยมันง่ายไง ขี่อยู่ปุ๊บเราก็ดันข้างเปี้ยงขึ้นไปเนี่ย ไอการดันข้างเปี้ยงขึ้นไปเนี่ย โอ้นี่ยังแน่นเลยนะครับ <laughs> มันทำให้ชิวเนี่ยเบี้ยวนะครับ เชื่อไหม การดันข้างบ่อยๆเนี่ย คือยกขึ้นยกลงเนี่ย พอเราดันข้างไปเนี่ย ดันขึ้นไปด้านข้าง พอชิวมันเบี้ยวแล้วน้ำก็เข้านะครับ ก็เขาก็เลยเปลี่ยนทั้ง LS2 ผมอะนะ ขายไปแล้ว มันยังดันหน้าแล้วเลยอะนะ อันนี้เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบดันหน้า นะ ซึ่งต้องเอามือกดตุ่มนี้ ซึ่งถ้าใส่ถุงมือหนาๆจีหาไม่เจอ อันนี้ผมก็เล่าให้ฟังคร่าวๆอะไรเร็วๆแบบนี้แล้วกัน แต่มันใช้แก้ปัญหาเรื่องพอใช้ไปนานๆ และไอตัวชิวหน้ามันบิดนะแล้วก็น้ำเข้าก็คาดว่าปัญหาน้ำเข้าก็ถ้ามีก็คงจะน้อยกว่า นะครับ Neotec 2 นะ Feeling ในการถือเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่า ผมเบาอ่ะ ก็ใช่สิเพราะมัน L ไง เพราะเขาทำภายในให้หัวกลมๆ แบนๆเนี่ยไซส์60เนี่ยใส่ยัดเข้าไปใน L ได้โดยที่ไม่ต้องทำ fitting เนี่ย ผมก็ได้หมวกใบเบาลง1ไซส์ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้ ต่อ <laughs> วันนี้เร็วๆ สนุกสนุกอย่างเงี้ยนะ ก็ เพราะอะไรอ่ะ เพราะไม่ได้ไปขี่ออกทริปไง แต่ว่าไม่รู้WANAKORNจะเอาวิดีโอให้ดูก่อนหรือหลังนะครับ ก็ให้สายซ้อนถ่ายนะ เล่นๆ ก็ขี่อยู่ในมหาลัยนะอ่ะ ทีนี้จะมาคุยเรื่องแว่นดำนะครับ เนี่ยไอ้กำมะหยี่อันเนี้ยมันทำให้สวมเข้าไปง่ายเพราะมันลื่นนะครับ ส่วนไอ้แถบตรงกลางเนี่ยมันรัดแก้มเราแน่น แต่นวม Shoei นะครับ พีชีพภายใน 5 ปี1,000,000%นะครับ นวมหัวสายซ้อนเนี่ยไอใบนี้ยังต้องเปลี่ยนเลยนวมหัวมันยุบนะครับ พอยุบแล้วมันกดหน้าผาก คนที่ใส่ Neotec ก็ต้องระวังเรื่องกดหน้าผากด้วยนะครับ มีนะ อันนี้เป็น Intermediate Oval แต่ผมใส่แล้วกลมเฉย ปึ๊บ กลไกนะครับ กลไกของแว่นดำ ลื่นนะครับ แต่ว่ามันจะมีล็อกอยู่ ตอนเปิดกล่องออกมาเนี่ย ชิวดำนี่กระเด็นออกมาเลยนะ เนี่ย มันลงลึกกว่าเดิมนะ แต่เดิมเนี่ยจะมีช่องนะครับ แต่อย่างว่านี่หมวกคนละไซส์นะ อันเดิมเนี่ยผมเคยใช้ผมรู้สึกว่าแสงมันลอดตรงนี้นะของ XL นะครับ ส่วนอันนี้ไซส์ L เนี่ยผมว่ามันลงลึก เห็นไหม มันปิดได้นะครับโอ้ปิดบังลมใต้คางเนี่ยเดี๋ยวคอยดูสิ ต้องเตะกับบลูทูธอีกแน่นอนเลยนะครับ ช่องระหว่างปากเนี่ยมีนะ แต่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มุมมองตรงเนี้ยออกสปอร์ต ไม่สปอร์ตหรอกแต่ว่า มันเห็นนิ้วอะอยู่ถึงตรงนี้นะ อย่างหมวกสปอร์ตเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับ นิ้วเนี่ยมันโฟกัสไปข้างหน้าแล้วก็หมวกเนี่ยสูงไปข้างบนต้องก้มขี่นะ แต่หมวกอันเนี้ยยังมองพอมองเห็นอันนี้ได้แต่ว่ามุมมองด้านเนี้ย ผมว่ามันเห็นมือเยอะเยอะขึ้นนะ ก็เป็นหมวกใส่เที่ยวใส่ขี่ touring นะ ได้ดี เอาลองไปขี่ได้ร้อยสัก120เนี่ย นิ่งสนิทหันซ้ายหันขวาแต่ไม่ได้ยกคางขี่เพราะว่ามันเร็วนะครับ แล้วผมก็ว่ามันดึงลมแน่ๆนะ เสียง เงียบ นะก็อย่างว่าแล้วมันอยู่บน T-Max ที่มีอะไรบังลมให้ผมเต็มไปหมด ผมบอกได้เลยว่าอย่างเงี้ยมันรีวิวยากเพราะว่าอะไรอ่ะ หาไม่เจอเห็นไหม คือรถมันเปลี่ยนคันนะผมมาสูงเท่าเดิมแต่รถมันเปลี่ยนคันเปลี่ยนรถเปลี่ยนคันเปลี่ยนหมวกความสูงมันไม่สามารถจะบอกกันไปชัดๆได้บางคนเอาไปขี่ลมช้อนหน้าสายนะครับแต่อันเนี้ยไม่น่าสายหรอก ลืม กลไก งับคางนะครับ ไม่ได้ปลึกเหมือนชูเบิร์กนะ เนี่ย มันต้อง เห็นไหมมันต้องอีกกึกหนึ่งนะครับมันไม่ใช่แบบ นะ แล้วทีเนี้ยถ้าหมวกหลวมนะมันจะตกสายรัดคางรัดคอพูดประจำ ถ่ายตอนงับหมวกด้วยนะ นี่วิดีโอหรืออะไร
บอกคน ไม่ผ่าน
โอเคนะครับ ก็ ต้องหันให้ดูกันหน่อยไหม อันนี้กรณีแบบเปิดคางนะครับขี่ยกล็อกแล้วนะทีนี้เวลาจะเอาลงก็จับหมวกหน่อยนะครับ หมวก balance ดีมากเลยอ่ะเอียงแล้วมันไม่รู้สึกหนักหัวไปทางใดทางหนึ่งนะครับแต่พอยกแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าหนักนะเนี่ยรู้สึกว่าหนักก็ เลือกหมวกเลือกอะไรนะครับ fitting เนี่ยให้พอดีนะเพราะว่า เนี่ยการปิดคางปิดอะไรเนี่ยหมวกมันจะก้มมันจะพับตกลงมาใส่รัดคางรัดคอหมวกเนี้ยลองก้มขี่แล้วเนี่ยได้แต่ไม่มากเท่าไหร่นะมันก็ไม่น่าจะใช่หมวกที่เป็นของสายสปอร์ต ที่เขาต้องก้มขี่เพราะว่าพอก้มแล้วมันจะบังนะครับก็ไปซื้อหมวก ถ้าจะขี่สปอร์ตก้มขี่ก็ซื้อหมวกสปอร์ตดีกว่าที่ว่าระยะคิ้วขึ้นข้างบนมันสูงกว่านะครับก็ มันก็เป็นอะไรอย่างนั้นละกันอ่ะ สรุปไปจบนะ ทีนี้ถ้าจะให้ถามว่าพี่ครับ Neotec 3 กับ Neotec 2 ผมว่าไม่หนีกันนะ เปลี่ยนเรื่องนวมตรงเนี้ยภายใน หน่อยหนึ่งที่ทำให้มันกระชับมากขึ้นนะ ถ้าใครรู้สึกว่า Neotec 2 ใส่แล้วมันหลุมๆแหว่งๆ Neotec 3 จะแก้ปัญหาได้ ถ้าใครรู้สึกว่าใส่ Neotec 2 แล้วเสียงมันดังจังเลยครับพี่หรือลมช้อนจังครับพี่ Neotec 3 อาจจะแก้ไข ผมใช้คำว่าอาจจะนะเพราะมันคนละคนรถคนละคัน อาจจะแก้ไขได้ ถ้าใครรู้สึกว่า น้ำหนักเรื่อง shell size หัวกลมนะ Neotec 3 อาจจะแก้ไขได้ แต่ถามว่ามันพัฒนาจาก Neotec 2 แบบว้าวเลยไหมเนี่ย ผมว่าไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่นะ ด้วยเงื่อนไขราคาแล้วอะไรแล้วเนี่ย ถ้าได้ Neotec 2 ปีเก่าเปลี่ยนภายในเนี่ย ผมว่ามันก็ยังโอเคนะ เพราะมัน10,000 กว่าบาทเอง อันนี้มันจะแพงนะครับ ส่วน ไปต่อแล้วนะ เทียบกับ T กับ 2 นะ มันน่าจะเงียบกว่านะครับ แล้วก็กลไกการใช้งานเนี่ย ผมบอกว่าด้วยความไม่ชินนะ ผมว่ามันน่าจะใช้ด้วยถุงมือยากกว่านะ บางทีเปิดปิดอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็เป็นนะหาไม่เจอแต่อันนี้มันก็เป็นสันมานะ แต่ลม ข้างบนไม่ได้เย็นนะครับ ข้างล่าง3แก๊กก็ไม่ได้ต่างอะไรกับแก๊กเดียวนะครับ อ้าว ต่อมาตัวเลือกที่ถูกกว่า 3,000 ก็คือ HJC ถ้าได้ตัวคาร์บอนผมว่าสูสีเลยนะ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเหมือนตัวเนี้ยไอเนี้ยน้ำหนักจะมากกว่า 300 กรัม ก็คือ 1,700 กับ 2,000 เลยนะครับ ใส่บลูทูธอะไรไปแล้วนะ ก็ภายในนะครับ อันนี้กระชับกว่าแน่นกว่าเหมาะกับคนหัวรีมากกว่านะครับ ฟังก์ชันการใช้งานแว่นดงแว่นดำผมเคยทำรีวิวไว้เต็มๆเลยนะครับ มันก็เป็นหมวกที่ ดีและก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักจริงๆ เย็นกว่านะครับ เงียบนะครับ ถ้าไป test แบบบนโลกใบนี้มันคือหมวกที่เงียบที่สุดในโลกอยู่นะครับ ตอนนี้แว่นดำเนี่ยลงลึกและสีดีมาก อันนี้สีเนี่ย ยังไม่ได้ออกทริปแต่ว่าไม่ได้มืดไม่ได้ออกน้ำเงินนะ มันก็พอดีพอดีและก็ลงลึกแล้วเหมือนกันนะ โอเค แล้วเลือกอะไรชอบลายอันไหนก็ไปอันนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าชอบเบาๆต้องอันนี้นะครับ หรือไอ้นี้ที่เป็นคาร์บอน แต่ถ้างบถึงประมาณผมเนี่ย นวมแน่นนวมทนนะครับ ฟิตขี่ได้ ก็ไป HJC นะ ก็ ถ้าจะให้รีวิวหมวกนะครับ เป็นเหมือน sport touring นะ ตอนนี้ถามว่าทำไมไม่เอา C5 มาด้วยผมมี C4 Pro Carbon นะครับ C5 Carbon มัน 50,000 นะ มันคอนไม่ไหวนะครับ ส่วน C5 ธรรมดาเนี่ย ที่ไม่ใช่คาร์บอนเนี่ย ราคาก็สูสีแต่ว่าน้ำหนักมันมากนะครับ ฟังก์ชันชนแล้วก็ภายในเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าสู้ Shoei ไปลองสวมมาแล้วนะครับ ยังสู้ Shoei กับ HJC ไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้มีความ อยากได้นะครับ เลยยังไม่ได้เอามาลองผมจะลอง <laughs> หรือว่ารีวิวเฉพาะของที่ผมอยากได้อยากใช้อะนะ โอเค สรุปปิดจบวันนี้นะครับ Neotec 3 นะพัฒนาขึ้นจาก Neotec 2 แต่ไม่ได้มากเท่าไหร่ ราคาก็ไม่ได้เพิ่มมากเท่าไหร่ ชอบสีชอบลายก็เลือกได้ แต่ถ้างบประมาณจำกัดไป Neotec 2 ปีเก่าเปลี่ยนภายในก็ได้ หรือนะครับไป HJC นะครับ ชอบ แบรนด์เกาหลีนะครับ ปลอดภัยเนี่ยสูสีแน่ๆนะ เป็นตระกูลอัลฟาเนี่ย ตัวนี้เป็นอัลฟานะครับ ภายในคงทนถาวรกว่านะครับ Shoei แน่นกว่านะครับ แล้วก็ ทั่วโลกเขาว่าเงียบกว่านะ โอเค